พูดได้เลย
ครับก็คนขี้เล่านะครับอยากที่จะเล่าเรื่องอะไรนะครับ ก็วันนี้ครับ อยากจะเชิญชวนเพื่อนๆทุกคนนะครับพี่น้องทุกคนก็หันมาอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมกันครับเพราะว่าทุกวันนี้อุณหภูมิโลกก็สูงขึ้นแล้ว แล้วก็ส่งผลกระทบต่อพวกเราโดยตรงในทุกๆคนเลยครับอุณหภูมิโลกที่สูงขึ้นนะครับ ก็จะทำให้ พืชผลต่างๆ ออกไม่ตรงตามฤดูกาลแล้วก็จะทำให้ศัตรูของพืชมีมากขึ้นด้วยครับและที่สำคัญครับ ก็อาจจะส่งผลไปจนถึงการที่เราจะต้องย้ายถิ่นฐานในการอยู่ก็เป็นค่าใช้จ่ายต่างๆ มากมายเลยครับ เราสามารถช่วยกันได้ครับด้วยการลดการปล่อยก๊าซคาร์บอนออกไปสู่ชั้นบรรยากาศของโลกครับ ก็คือง่ายๆเลยครับหนึ่งเราหันมารีไซเคิลของใช้ของเรามากขึ้นสองคือเราไม่ใช้ของฟุ่มเฟือยอย่างเช่นเสื้อผ้าครับเสื้อผ้าเราไม่จำเป็นต้องซื้อใหม่ทุกเดือนครับเรามีอะไรเราก็ใช้ในสิ่งที่เรามีเสื้อผ้าของผมบางตัวผมใช้มา 5 ปีแล้วนะพวกชุดออกกำลังกายอะไรพวกนี้คือเราก็แบบใช้แล้วก็รักษามันไปเรื่อยๆครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งครับที่สำคัญสุดๆก็คือเรื่องการปลูกต้นไม้ครับการปลูกต้นไม้เนี่ยพอต้นไม้เขาโตขึ้นมาเขาก็จะดูดซับคาร์บอนที่อยู่ในชั้นบรรยากาศของเราแล้วก็ปล่อยออกมาเป็นออกซิเจนครับเพราะฉะนั้นครับอยากจะฝากเพื่อนๆทุกคนนะครับหันมาใส่ใจสิ่งแวดล้อมเพื่อประเทศไทยของเราเพื่อลูกหลานของเราและเพื่อตัวเราครับ